สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอดินอินเทิร์น
รู้หรือไม่ ดอกไม้ไหว้พระเมื่อแห้งแล้วสามารถลาพระมาผลิตปุ๋ยหมักได้นะ
ดอกไม้ไหว้พระเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม สีสันสดใส นิยมนำมาบูชาหรือมอบให้ในโอกาสต่างๆ แต่รู้หรือไม่ เมื่อดอกไม้เหล่านี้แห้งแล้วก็มักถูกทิ้งเสียเปล่า ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมักจากดอกไม้ไหว้พระเหล่านี้กันค่ะ เริ่มจากนำดอกไม้ที่แห้งแล้วมาแยกเชือกหรือพลาสติกที่ย่อยสลายไม่ได้ออกเสียก่อน ผสมด้วยขี้วัวยูเรีย และที่ขาดไม่ได้คือสารเร่งซูเปอร์พอดอ1ที่ละลายกับน้ำสะอาด แล้วรดผสมไปกับดอกไม้แห้งขี้วัวและยูเรียจนเข้ากัน นำไปวางแผ่บนพื้นให้กองสูง 15-30 เซนติเมตร คลุมทับด้วยดอกไม้แห้งให้ทั่ว และหมั่นพลิกกองทุก 7-10 วันจนได้ปุ๋ยหมักที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ